ETDA ปลุกพลังรู้เท่าทันกลโกงโลกไซเบอร์ ชวนคนรุ่นใหม่หลากหลาย Gen โชว์ไอเดียสร้างสรรค์ จุดประกายความคิดพิชิตภัยปี 2 เปิดฉาก Ignite Creativity Challenge จุดประกายความคิดพิชิตภัยไซเบอร์ปี 2 สำนักงานพัฒนาธุรกรรมทางอิเล็กทรอนิกส์ หรือ สพธอ ระดมไอเดียสร้างสรรค์จากคนหลากหลาย Gen ร่วมคิดค้นวิธีพิชิตภัยไซเบอร์ หัวข้อรู้เท่าทันทุกกลโกง สร้างเกราะป้องกันคนในสังคม รู้วิธีรับมือภัยออนไลน์อย่างมีประสิทธิภาพ เปิดเวทีเฟ้นหาสุดยอดทีมเก่งจาก 10 ทีม เข้ารอบสุดท้ายชิงรางวัลพร้อมประกาศผล 8 กรกฎาคม 2568 นี้ค่ะ
สำหรับโครงการนี้นะคะชื่อโครงการว่าจุดประกายความคิดพิชิตภัยไซเบอร์ ปีนี้เนี่ยภายใต้หัวข้อรู้เท่าทันทุกกลโกงนะคะวัตถุประสงค์ของโครงการเราก็คือว่าเราอยากจะส่งต่อความรู้ในเรื่องของภัยทางออนไลน์ว่าถ้าคุณพบภัยออนไลน์คุณมีวิธีการป้องกันตัวเองยังไงแล้วถ้ามันเกิดขึ้นแล้วคุณจะต้องมีการดูแลตัวเองยังไงค่ะ เพราะว่าปัจจุบันนี้เราทุกคนอยู่บนโลกไซเบอร์ตั้งแต่ตื่นนอนตอนเช้าขึ้นมาจนกระทั่งเราหลับตานอนในกลางคืนนะคะมิจฉาชีพก็มีรูปแบบที่พัฒนาการอยู่ตลอดเวลามีใหม่ๆโดยปัจจุบันเนี่ยก็คือเป็นลักษณะของการหลอกแบบเฉพาะเจาะจงมากขึ้นเจาะกลุ่มมากขึ้นเราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าในอนาคตเนี่ยเขาอาจจะมามีแผนแบบเจาะรายบุคคลเลยก็เป็นไปได้แล้วก็อย่างที่เราทราบกันเทคโนโลยีเนี่ยมันมาไกลมากแล้วนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอยากให้เป็นการกระตุ้นเตือนว่าอย่างน้อยๆเนี่ยทุกท่านมีสติเอ๊ะก่อนเชื่อเอ๊ะก่อนซื้อเอ๊ะก่อนโอนนะคะรู้สึกดีใจมากๆนะคะสำหรับกิจกรรมที่เราจัดขึ้นในวันนี้ก็เป็นการจัดอย่างต่อเนื่องมาเป็นปีที่2แล้วเราเห็นความตั้งใจของทุกๆทีมที่มีการมาสร้างสรรค์ผลงานนะคะบางทีมเนี่ยเราก็จะได้ทราบมาว่าเป็นประสบการณ์ตรงจากเขาที่ต้องการจะมาส่งต่อให้ทุกคนรู้ว่าภัยออนไลน์มันน่ากลัวขนาดไหนนะคะแล้วเราจะอยู่กับโลกดิจิทัลทุกวันนี้อย่างมั่นคงปลอดภัยได้ยังไงค่ะ ก็คือว่า ETDA เองเนี่ยเรามีภารกิจในเรื่องของการส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลซึ่งถ้าจะส่งเสริมเศรษฐกิจดิจิทัลเนี่ยเราทุกคนต้องทำให้คนที่จะใช้เนี่ยรู้สึกถึงความมั่นคงแล้วก็ปลอดภัยในการใช้ดิจิทัลนะคะก็ตรงนี้เองเนี่ยเป็น เรียกได้ว่าเป็น มิติหลักๆของเราเลยที่เราพยายามที่จะส่งสารตัวนี้ออกไปให้ถึงประชาชนค่ะ จริงๆเราเห็นพัฒนาการอย่างชัดเจนนะคะของผู้เข้าร่วมทุกท่านเลย แล้วก็ปีนี้เนี่ยที่จะแตกต่างจากปีที่แล้วเลยคือเราจะนำผลงานของน้องๆเนี่ยไปต่อยอดให้มีการพัฒนาที่ดียิ่งขึ้นอีกค่ะ จริงๆวันนี้ทุกทีมเก่งมากๆทั้ง 10 ทีมเลยนะคะ เราต้องขอบคุณน้องๆมากที่น้องๆเนี่ยมานำเสนอความคิดในหลากหลายรูปแบบ แล้วเราก็ได้เห็นว่าวันนี้เองเนี่ยผู้ที่เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยมีทุกช่วงอายุนะคะ มีเป็นพี่ๆ มีเป็นน้องๆนักศึกษา ซึ่งเรารู้สึกดีใจที่ ทุกคนเนี่ยมีความตั้งใจแล้วก็อยากจะสร้างผลงานตรงนี้เพื่อเป็นการแจ้งเตือนค่ะ
ก็อย่างแรกรู้สึกดีใจครับ แล้วก็ปีนี้ตอนนี้ผมส่งเป็นปีที่2นะ ปีนี้ก็เลยอยากเล่าเรื่องที่มันแบบครบขึ้น แล้วก็ทันเหตุการณ์มากขึ้นนะ ธีมหลักปีนี้ชื่อผลงานว่าสายลับหมายเลข1212เนื้อเรื่องก็คือว่า เราจะไปอยู่ท่ามกลางแบบ มิจฉาชีพเลยว่าเขาแบบคุยกันยังไง มีแผนกลโกงกันยังไงบ้าง แล้วก็นำเสนอไปว่าจริงๆ 1212 ETDA ไม่ได้มีเฉพาะในเชิงลับอย่างเดียวฮะก็คือการโทรแจ้งเนาะแต่เรายังมีการดำเนินงานเชิงรุกก็คือการให้ข้อมูลทั้งทาง Facebook Page นะครับอัปเดตกลโกงต่างๆนะฮะรวมถึงการลงพื้นที่ทั่วประเทศด้วย ซึ่งก็จะสื่อสารไปอยู่ในวิดีโอเนาะแล้วสุดท้ายก็จะปิดจบว่าอยากให้ทุกคนนะไม่ว่าจะแบบโดน กลโกงด้วยตัวเองหรือว่ามีเบาะแสอะไรบางอย่างครับแจ้งเข้าไปที่ 1212 เพื่อว่าทุกคนจะได้เป็นสายลับ 1212 ครับ
ตื่นเต้นมากค่ะ แล้วก็ ดีใจที่รู้ว่าชนะตอนแรกก็ไม่ได้คาดหวังนะพอชนะก็ดีใจมากค่ะ ส่วนในเรื่องของที่หนูเอามานำเสนอก็เกิดจาก ชีวิตจริงค่ะ ที่แบบว่าโดนโกงเงินค่าแบบว่าจะโอนคอนเสิร์ตอะไรอย่างเงี้ยค่ะกดบัตรคอนเสิร์ตเขาก็วิดีโอคอลมาแบบมีบัตรจริงอย่างงู้นอย่างเงี้ยค่ะ พอโอนไปก็กลายเป็นบัญชีม้าค่ะ ใช่ค่ะ ก็เลยแบบว่าอยากมาถ่ายทอดให้ทุกคนแบบว่าในยุคนี้ได้แบบว่า รู้ว่า ต้องเช็คให้ชัวร์ก่อนที่จะโอน ค่ะ
ค่ะก็รู้สึกขอบคุณคณะกรรมการนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทาง1212 ETDA มากเลยค่ะ ที่มีกิจกรรมดีๆแบบนี้นะคะ ให้กับพวกเรานักศึกษา แล้วก็รวมถึงบุคคลธรรมดาด้วยนะคะ ก็ อย่างโครงการนี้ค่ะ ก็เป็นเหมือนการเตือนสตินะคะ อย่างที่ท่านพูดว่าสมัยนี้ค่ะมันเริ่มเป็นยุคของไซเบอร์มากขึ้น เราเริ่มอยู่ในสื่อออนไลน์มากขึ้น อันนี้พวกหนูก็เลยทำผลงานออกมา เพื่อที่อยากจะเตือนให้ทุกคนเนี่ยโทรไปถ้าเกิดมีปัญหาอะไรอยากจะให้โทรไป ETDA 1212 ค่ะ เพราะว่าถ้าสมมุติว่าเรามีปัญหาคนส่วนใหญ่ก็อาจจะโทรไป191 หรือเปล่า หรือว่าต้องโทรไปเบอร์ไหนเป็นพิเศษหรือเปล่า แต่ว่าทาง ETDA ค่ะเป็นเหมือนกับว่าเป็นผู้ให้คำปรึกษา แล้วก็เป็นเหมือนประสานงานกับองค์กรต่างๆ ที่อยู่ใน ของ ETDA ด้วยค่ะที่ทำงานร่วมกัน ก็เลยอยากจะให้ทุกคนนะคะโทรไป 1212 ETDA ก่อนนะเพื่อรับคำปรึกษาค่ะว่าเราจะสามารถทำยังไงได้บ้างกับปัญหาไซเบอร์นี้ค่ะ
ก็คือ วันนี้ต้องขอบคุณมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นทางคณะกรรมการทางผู้เข้าร่วมรวมถึงสื่อมวลชนทุกท่านนะคะเราก็อยากจะฝากกิจกรรมดีๆแบบนี้เอาไว้ปีหน้าเนี่ยเรายังคงเดินหน้าที่จะถ่ายทอดความรู้ให้กับประชาชนแล้วก็อยากจะมีกิจกรรมที่เป็นการเหมือน แชร์ความรู้แชร์ประสบการณ์ที่ทุกคนได้รับมานะคะยังไงก็ขอกราบขอบพระคุณมากค่ะ